ครับ งบประมาณที่ สำนักงานธกส.จังหวัดพิจิตรได้รับนะฮะ 2,267 ล้านที่จะมา จ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยเราคาดว่าเราจะจ่ายให้เสร็จไม่เกินวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ อย่าง ตอนนี้เรามีแผนแล้วจ่ายวันละประมาณ 300 น่าจะเสร็จประมาณวันที่ 5 มิถุนายน
ครับผม ประมาณวันละกี่รายครับท่าน
วันละประมาณ 300 รายครับ
ครับผม แล้วเป็น เดี๋ยว
ยิ้มหน่อยป้ายิ้มหน่อยมีความสุขแล้ว
เอาอมเลยเอาอมท่านอมเลยท่านอมไทย
ดีใจ ดีใจด้วยนะ แล้วได้
มาเป็นเวลาแรมปี หรือเป็นเวลา 6-7 เดือนที่พวกเราได้เรียกร้องกันมา ซึ่งปัจจุบันท่านก็ได้เริ่มดำเนินการให้เกิดเป็น รูปธรรมแล้ว นะโดยอันดับแรกคือความเดือดร้อนของเกษตรกร ชาวนาที่เข้าโครงการจำนำข้าว ซึ่งในขั้นต้น ตั้งแต่เมื่อวานนี้ได้ โอนเงินเข้ามาสู่ระบบของธกส.นะประมาณ 50% ของหนี้สินที่มีอยู่ นะครับ ประมาณ 40,000 40-50,000 ล้าน นะครับ โดยในส่วนของจังหวัดพิจิตรเราได้รับมา 2,000 กว่าล้านอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตรงแรก นะครับ ซึ่งหนี้สินของพวกเราในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยรวมแล้วประมาณ 5,000 กว่าล้าน ประมาณ 5,300 ล้าน เราได้รับมางวดแรกครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 2,300 ล้าน นะครับ และในงวดต่อไปก็คิดว่าในเวลาอันใกล้นี้ก็คงจะ